ต่อมาคุณปฐมพงษ์พงไพร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ห่มผ้าแบบนี้ ใช่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนการห่มผ้าหรอกพระพุทธเจ้านั้นไม่มีรูปแบบของการห่มผ้า ใครจะห่มอย่างไรก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริง มีผ้าผืนใหญ่ๆยาวกว้างประมาณนั้น ตามที่พระพุทธเจ้าท่านพอกำหนดอยู่ว่ากว้างยาวของผ้าจีวรผ้าที่จะห่มนี่มันกว้างยาวประมาณเท่าใด แล้วก็เอามาใช้ห่มคลุมตามถนัดของตัวเองเอามาพันตัวห่มคลุมกันให้ดูดีดูไปใช้ได้ใครถนัดออกแบบเอาเองไหมถ้าไม่ได้กำหนดจริงๆนะเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการรูปแบบของพระพุทธเจ้าห่มคลุมอย่างไรไม่มีนอกจากคนแต่ละนิกายหรือคนแต่ละพวกมากำหนดกันทีหลังเท่านั้นเองนะ คุณปฐมพงษ์พงไพรต่อไปบอกว่าสอนให้คนปล่อยวาง ตนเองสนับสนุนการเมืองฝ่ายเผด็จการ สุดท้ายก็มาเข่นฆ่าประชาชนเทวทัตรออยู่เอาเทวทัตรออยู่ก็คงจะเป็นอีกอันหนึ่ง นะเอาก็ขอวิจัยวิจารณ์ไปแต่ทีละประโยคทีละวลี ตนเองไปสนับสนุนการเมืองฝ่ายเผด็จการ ประโยคนี้ก็ขอไขความอีกยังจะไขความไปอีกนานมากเลยหลายทีแล้ว เพราะคำว่าเผด็จการก็ดีคำว่าประชาธิปไตยแท้ๆก็ดี
รัฐประหาร
อ่า ซึ่งยังเข้าใจคำว่ารัฐประหาร คำว่ารัฐประหารแปลว่าประหารรัฐบาล คำว่ารัฐประหารแปลว่าประหารรัฐบาล เพราะฉะนั้น ผู้ที่ประหารรัฐบาลลงไปผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ทำรัฐประหาร ผู้ที่ประหารรัฐบาลที่บริหารอยู่ขณะนั้นเช่นขณะนั้น ทักษิณบริหารอยู่ ก็มีผู้ไปรับรัฐประหาร นะ พลเอกสนธิตอนนั้นน่ะ เป็นผบ.ทบ.ไปทำรัฐประหาร ทักษิณออกไป ก็ถือว่านั่นคือทหารทำรัฐประหาร ทหารพลเอกสนธิบุญยกลินอะไรเนี่ย นะ ยึดอำนาจ จากรัฐบาลทักษิณ นะ ต่อมาก็ดำเนินกันใหม่ ก็บริหารกันต่อมา พอบริหารต่อมาทักษิณก็ยัง แสดงเบ่งอำนาจนอมินีต่อมาเอาสมัครขึ้นมาได้ เพราะเขาส่งเสาไฟฟ้ามาเลือกก็ได้สสอะไรก็มีอำนาจเผด็จการทางสภา ได้สมัครมา ทีนี้ได้สมัครมาตอนนี้ไม่ใช่ ทหารไปปฏิวัติแล้วไม่ใช่ทหารไปทำรัฐประหารแล้วประชาชนเริ่มไปทำรัฐประหาร ขออภัยนะเรื่องนี้ยาวๆหน่อยเพราะจะต้องพูดอีกนานเรื่องนี้ นะ ประชาชนไปทำรัฐประหารเอาสมัครลง แต่ก็แม่ก็ไม่ได้เพราะ สมัครหมดอำนาจเพราะบริหารไม่ได้เพราะอำนาจประชาชน สมัคร หมดอำนาจต้องลงจากความการเป็นนายกด้วยผิดกฎหมายไปออกอากาศไปเอาเงิน
ขัดค่าทำ
ทำ
กับข้าว
ทำออกโทรทัศน์
รายการ
ทำรายการเอาเงินผิดกฎหมายอันนั้นเลยต้องออกจากการเป็นนายก คนก็เลยยังไม่ค่อยชัดว่าโอ้แล้วประชาชนแต่ประชาชนทำรัฐประหารนะไล่แล้วนะ แต่ว่า พอนี้บังเอิญมันไปออกด้วย กฎหมายข้อนั้นเขาก็เลยยังไม่ชัดว่าประชาชนทำรัฐประหาร ทักษิณก็เอาอีกเลือกตั้งอีก ได้อีกอำนาจของทักษิณโดมินีคนต่อมา ได้สมชายขึ้นมา
น้องเขย
เอาน้องเขยขึ้นมามาเป็นนายกอีก พอสมชายขึ้นมาเป็นนายกโอ้โหตอนนี้ประชาชนเอาหนักเลยยึดทำเนียบเลยไม่ได้เข้าทำเนียบเลยอีกงวดนี้ นะสมชายไม่ได้เข้าเป็นนายกที่ไม่เคยนั่งในทำเนียบเลยตลอดจนออกจากนายก ไม่ได้เข้าทำเนียบเลยเป็นนายสัมภเวสีโอ้เป็นนายกสัมภเวสี ไม่ไม่ได้เข้าทำเนียบเลย ประชาชนก็ไล่ออกอีก ทำรัฐประหารอีก ตอนนี้รัฐประหารของประชาชนโดยตรงเลย นอกจากรัฐประหารของสมชายแล้วมีอภิสิทธิ์มาคั่น ประชาชนก็ไล่อภิสิทธิ์อีก เลือกตั้งใหม่อีกตอนนี้ ทักษิณชนะอีก
ครับ
เอายิ่งลักษณ์ขึ้นมาเลยสี่สิบเก้าวันไม่รู้โผล่ไปขุดมาจากไหนเอาน้องสาวมาเป็นคนแหม่เป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยเลย โอ้โหจับมาโอ้โห ขัดศรีชวีวันสี่สิบเก้า วันได้ เป็นนายกเลยหญิงคนแรกของไทย อ่า พอบริหารมาอีกทีนี้ออกฤทธิ์เดชโกงใหญ่โตเลยทีนี้คนบอกว่าจะมีหลักฐานที่ไหนก็ไปตามหลักฐานดูโกงตะกี้ไม่รู้กี่แสนล้านโกงข้าวโกง อะไร
ครับ
โกงจำนำข้าวโกงอะไรอะไรต่างๆนานาแล้วมีคดีตั้งไม่รู้กี่คดี ก็ต้องเพ่นหนีออกไปนอกประเทศยิ่งลักษณ์จนเดี๋ยวนี้ไม่กล้าสู้ นะให้นิวัฒน์ทำลงไปพงไพศาลอะไรเนี่ยรั้ง ตัวแทนอะไรอยู่ เสร็จน้องก็หนีไปให้พี่เก้ออยู่ตรงนี้ พี่ก็เลยโดนจับ เข้าคุกไป นะนิวัฒน์ดำรงก็เลยโอ้โหคุณ คุณยิ่งลักษณ์หมอ นะเล่นเอาพี่ต้องเข้าคุกน้องๆเอ๋ย นั่นอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นฝีมือของ ทักษิณน้องสาวทักษิณ คือเรียกว่า อำนาจของทักษิณที่เป็นการบงการทั้งสิ้น